งามงามงาม ดอกงามขนาด งามขนาดเลย โอ้ น้องแนน น้องแนนเจียงใหม่ โอ้ น้องแนน น้องแนนเจียงใหม่ ดอกงาม ดอกงาม โอ้ น้าว่าน น้าว่าน โอ้ งาม สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ติ๊กอยู่ตี้ I Love Flower Farm นะครับ สวนดอกไม้งามอยู่ตี้ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ เปิ้นจะเปิดสวนหื้อเข้าผ่อ หื้อเข้าไปถ่ายรูปกั๋นได้ในวันตี้ 12 ตุลาคม 2566 ไปจ๋นเถิงวันตี้ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเมื่อเจ๊าจ๋นเถิง 6 โมงแลงครับ ปี๋นี้ I Love Flower Farm เปิ้นจัดแป๋งดอกไม้สีพาสเทล กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกต๋า งามขนาดเลยครับ ตี้ถ่ายรูปงามๆ ก็มีหลายมุมขนาดเลย มุมกระจกก็แปลกดีนะครับ มุมซุ้มประตูก็จัดงาม ตี้หันนี่เป๋นแปลงกุหลาบครับ กุหลาบแดง กุหลาบขาว กุหลาบชมพู หันแล้วก็ใค่อยากจะมีความฮักเนาะ ผ่อหน้าอ้ายติ๊กกับดอกกุหลาบบานปอๆ กั๋นเลยครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าดอกซัลเวียบลูไจแอนท์ครับ ส่วนนี่แอนเทอรินัมโปโตแม็ก จื้อยากหน่อยเน่อ เป๋นดอกไม้เมืองฝรั่งเนาะ <laughs> แต่ต๋อนนี้มาอยู่ตี้เจียงใหม่แล้วครับ นอกจากสวน I Love Flower Farm แล้วนะครับ บริเวณรอบๆ นี้ก็มีสวนดอกไม้อื่นๆ แหมนักขนาดเลยครับ ตี้ก่ำลังรอหื้อทุกคนมาแอ่วมาชมครับ โอ้ อันนี้คือผู้ว่าเจียงใหม่เหรอ แล้วบ่ใจ้กะนี่ วางนี่มาปะกั๋นมันแต๊มันว่า มาปะท่านผู้ว่าเจียงใหม่แล้วครับ โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอติดไมค์ก่อนนะครับ วันนี้มาแอ่วสวนดอกไม้
ใช่
มาปะกั๋นละ เฮาปะกั๋นมันขนาดช่วงนี้ <laughs> โซนนี้คือสวนดอกไม้เยอะมาก
ที่แม่ริมอำเภอเดียวมีถึง 13 สวนเนี่ย
เยอะมาก ก็คือมาโซนนี้คือแบบ เฮาสามารถแบบเดินแอ่วรอบหมู่บ้านทั่วหมู่บ้านได้เลยเนาะ
เฉพาะสวนนี้นะ 16 ไร่ เดินเหนื่อย
<laughs> จอดรถจุดของตี้จาวบ้านเปิ้นเตรียมไว้หื้อ แล้วเฮาก็
ครับ
สามารถเลือกได้ว่าอยากไปสวนไหน สวนไหน
ครับ มาเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ หลังจากหมดฝนเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศเย็นๆ ใครก็อยากมาเชียงใหม่ มาแล้วนอกจากมาดูภูเขางามๆ สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือ ดอกไม้
ดอกไม้
Flower ครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังของเชียงใหม่ เมืองที่สีสันของดอกไม้งามครับ
งามขนาดเลย โอ้ น้องแนน น้องแนนเจียงใหม่ โอ้ น้องแนน น้องแนนเจียงใหม่ ดอกงาม ดอกงาม โอ้ น้าว่าน น้าว่าน โอ้ งาม
ไอ้ติ๊กทำไม
โอ้
อะ นั่นน่ะ อ้าลูกขึ้นมา
โอ้ย
ยังไงเนี่ยตั๋ว
บ๊ายบาย
โอ้ย เอาไอ้ติ๊กไปโฮงยาก่อนนะเจ้า